เศรษฐีตะกะจ้ะ ละเพิ่นว่าคนเฮานี่เมืองพ่อบ่มีดอก มีแต่ซอกแต่ใส่ หาแนวใดอยู่บ่เศร้า แม่นสิเท่าโอแล้วบ่มีละตัณหา ละมีแต่ความโลภะคิดหาแต่แนวใด ละยังได้มีนิทานไว้ฟังฟังไปสิหูบอน ละอยู่น้ำกันจนหัวดอนอันว่าลูกและเต้าบ่เคยได้เจ้าดังเขา ละทางผู้ผัวไปนอนเฝ้าหัวควายอยู่นอกทง ทางเมียนอนอยู่บ้านเที่ยวเอาเขาดอกทรงผัว เมื่อหนึ่งเด้อความกิเลสมาเข้ากลัวปนสัวมานำกัน ผัวนั้นนอนเถียงนา ผู้เมียนั้นนอนบ้านชะลาการคนเฒ่านอนหน้าแล้วคิดอำ โอ้ยอันว่าลูกและเต้าโอ้แทนเสือกะบ่มี มีแต่สองสลาเท่าจากไผเดสิตายก่อน ละทางลูกเต้าเหล่าอ่อนกะบ่มีสิสืบไว้ของหาได้เฮ็ดจังใด
บ้า ตะพัดได้กันกับเฒ่าอันนั้นมาหลายปี ลูกเต้าก็บ่มีนำกัน บ้า สมบัติมุ่นมั่งหลายๆคันแม่นเฮาตายไปนี่ สมบัติก็สิตกเป็นของเมียผู้เดียว บ้า ทางที่ดี ให้เมียผู้แล้วตายก่อน มุ่นมั่งก็สิได้แก่เฮา เผลอๆก็สิได้เมียน้อยพร้อมละวะ บ้าคิดแล้วได้แล้วจังซี่มื้ออื่นสิไปขุดหลุมบักปวกไว้เถื่อเรามาส่งเขาตกลงไปหลาวเสียบตาย มันก็สิได้แก่เฮาทนตัว
อันนี้แม่เอ๋ยแม่ทั้งผู้เมียอยู่บ้านก็คิดอย่างขั้นเดียวกัน ละขั้นแม่นเฮาตายไปย่านแต่ผัวเอาเมียน้อย แนวใดๆของข่อยมันสิเอาเจ้าไปสู่ ละทางของกินของอยู่ตกเป็นของแม่น้อยทางข่อยสิบ่ยอม บ้า ขันแม่นเล่าตายก่อนคือสิดีกว่าข่อยตายก่อนอยู่ดอก ย่านมันเอามูลเอามั่งไปสู่เมียหน่อย มันจังได้กะสร้างให้มันนั่นล่ะตายก่อนคงจะถูกต้อง เมื่อนี้จังได้กะสร้างเสียเอายาเบียใส่เข่าไปส่งมัน ให้มันตายมูลมั่งจังสิตกเป็นของผู้ขา ว่าแล้วสิไปซะก่อน อันนี้ละทางผู้เมียคิดได้มืออื่นเลยเตรียมการ ปิดประตูเฮือนซานสู่แนวกะเตรียมพร้อมละบ่น้ำไตน้ำก้นสองผัวเมียจังถ่าเบิง ละพ่อผู้เมียมาถึงบอนผัวขุดกวากไว้ ก็เลยได้เจ้าลมลุมโอ้ย ตายตายตาย ผู้ใดมาขุดหลุมไว้เท้าลาวเสียบท้องข่อยเบิดแล้วซอยข่อยเนี่ยเท้า ซอยข่อยเนี่ย
เออตายโลดเท่าตายโลดตายโลดมันสมพอตายแล้วล่ะเจ้าน่ะ
ซอยข่อยแน่เท้าเอาข่อยขึ้นไปแน่เท้า
บ่ สมพอตายแล้วล่ะตายซะตายซะ
ลาทางผู้เมียเลยสิ้นตายข้าหลุมดอกจอลอง บอกผัวซอยกะหักมีแต่บ่เอาห่อเขาแล้วกะฟ้าวกะเลยจะเอาขึ้นสู่เถียง มีหยังกะกินเสียงอยู่เถียงนาบ่ได้จง ละพ่อมาลงสู่ท้องเมาหวนอยู่ผู้เดียว กำมันน้ำกอดเกี่ยวเทพาลากะยังเห็น อย่าได้เป็นคือฉันเล่านิท่านมาว่าองอันว่าสองผัวเมียเท่าตายน้ำกันนั้น ละแม่ ละเอาทางอื่นมาซอยแก เอาธรรมามาซอยแก ขั้นคือนี้ แม่นบอดี เด้อคนฟัง โอ้ยนอ โอ้ยนอ ลันนา